เกร็ดการเมือง ชุดศึกชิงบัลลังก์สังฆราชา ตอนความสัมพันธ์ระหว่างสมเด็จช่วงและวัดพระธรรมกาย กรณีอื้อฉาวของสมเด็จช่วงหรือสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์เจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ ซึ่งถูก ดี เอส ไอ หรือกรมสอบสวนคดีพิเศษตรวจสอบพิพิธภัณฑ์รถหรูภายในวัดปากน้ำ อีกทั้งสมเด็จช่วงคือพระชั้นราชาคณะผู้มีสิทธิ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ยี่สิบในอนาคตต่อจากสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชซึ่งได้สิ้นพระชนม์ไปเมื่อสองปีก่อน หลังจากการสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระสังฆราชองค์ก่อน ได้มีความพยายามในการเสนอชื่อแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่ขึ้นอยู่หลายครั้ง แต่ก็ทำไม่สำเร็จเนื่องจากถูกขัดขวางจากฝ่ายกษัตริย์นิยมทั้งนี้เพราะสมเด็จช่วงเป็นพระที่มีความใกล้ชิดกับพระและบุคคลหลายฝ่ายทั้งฝ่ายธรรมยุติกานิกายและฝ่ายมหานิกายโดยเฉพาะวัดพระธรรมกายเป็นวัดที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมทางศาสนามาโดยตลอดซึ่งกรณีของวัดพระธรรมกายนั้นมีพระธรรมชโยเป็นเจ้าอาวาส ซึ่งกำลังถูกฟ้องร้องด้วยข้อหายักยอกทรัพย์ในชั้นศาลรวมถึงได้ถูกตั้งคณะกรรมการสอบอธิกรณ์ในข้อหาบิดเบือนคำสอนจนถึงขั้นปาราชิก อีกทั้งวัดพระธรรมกายเป็นวัดที่มีผู้คนให้ความศรัทธาเป็นจำนวนมากจนฝ่ายสถาบันสำคัญภายในประเทศเกรงว่าวัดพระธรรมกายจะเป็นแหล่งซ่องสุมทางการเมือง ดังนั้นจึงมีอำนาจทางการเมืองที่อยู่นอกรัฐธรรมนูญพยายามบีบบังคับไม่ให้คนของฝ่ายวัดพระธรรมกายหรือว่าบุคคลที่มีความใกล้ชิดกับวัดพระธรรมกายรวมถึงพระสงฆ์ต่างๆขึ้นมามีอำนาจโดยเฉพาะการขึ้นมาเป็นสังฆราชองค์ที่ยี่สิบนั่นจึงทำให้การแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชนั้นอยู่ในสภาวะสุญญากาศ แม้ว่ายุคนี้ความขัดแย้งระหว่างธรรมยุติกานิกายและมหานิกายจะเบาบางลงไปแต่ฝ่ายกษัตริย์นิยมก็พยายามเข้ามามีอิทธิพลในคณะสงฆ์อีกครั้งโดยแสดงผ่านการแทรกแซงการแต่งตั้งผู้นำทางศาสนานั่นก็คือสมเด็จพระสังฆราช ซึ่งการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชนั้นมีปัญหาอยู่ว่าจะต้องได้รับความเห็นชอบจากฝ่ายในวังเสียก่อน ซึ่งเป็นระบบโครงสร้างของคณะสงฆ์ที่มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า และตกทอดจนกลายเป็นปัญหาจนถึงทุกวันนี้ โปรดติดตามเกร็ดการเมืองตอนต่อไปได้ที่ Channel YouTube ในชื่อเกร็ดการเมือง